สวัสดีครับ thai-angler ดอท ที วี ทีวีของนักตกปลาไทย วันนี้นะครับผมอยู่ที่ทะเลระยองนะครับ มีโอกาสได้มาตกปลานะครับ กับแก๊งเก๋าลูกปูนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเดินทางกันนะครับ เพื่อที่จะเข้าหมายไปไดหมึก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้หมึกแล้วก็ได้ปลามากมายแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันครับ ตอนนี้เราก็ได้หมึกหอมแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ยอดครับ
สุดยอดเลยเหรอ
ครับตึงไม่กี่ทีครับได้เลยครับ
โอ้โห ฝีมือหรือฟุกไม่รู้เนี่ย
ฝีมือครับ ฝันร้ายจากบางบอนครับ
โอ้โห
หมึกตัวแรกของเรือครับ
โอเค รอรอ
เป่งเป่งสู้มือด้วยอ่ะ
สู้มือด้วยเป็นยังไงเป็นไง
สู้มือด้วยอ่ะอ้าย
อารมณ์ไหน อารมณ์ไหน
ฟินมากค่ะ
โอ้โห แล้วไปรูปงั้นเดี๋ยวหมึกแข็งจะยุ่งนะ
เป็ดเป็ด
ว้าย มีแค่ไปบีบ
แล้วทำไงต่ออ่ะ
ครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับน้าต้นนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของเก๋าลูกปู วันนี้เรามาตกกันที่ทะเลระยอง
ครับผม
กับเรือใครนะ
ไตโอครับ
เรือไตโอนะครับ โอ้โห
ผมมีโอกาสก็แวะมานะครับ ทะเลยังมีอะไรให้เราค้นหาอีกเยอะนะครับ
ครับสำหรับแก๊งเก๋าลูกปูนี่เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่าหนักไปทางทะเลเหมือนกัน
ทะเลแทบจะล้วนๆเลยครับ
โอ้โห นะครับ ดีจังเลยครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาร่วมเดินทางนะครับ มาตกปลาที่ทะเลระยองกับแก๊งเก๋าลูกปูด้วย เดี๋ยวคงจะต้องช่วยกันสร้างผลงานนะต้องหาหมึกหาปลากันนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
แล้วเราก็ได้เห็นโฉมงามแห่งทะเลระยอง
ลูกมันครับ เดี๋ยวสักพักแม่มันจะตามมาครับ น้ำเช้าครับ น้ำเช้า
<laughs> นะฮะ
กับพื้นที่ที่ฝนตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เราอยู่ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นพอดี เอาแล้ว เอาแล้ว
มาอีกคันแล้วครับ
ถล่มวังป๊อกเลย
เอาแล้วละครับโอ้โหตอนนี้นะครับ
ถล่มวังป๊อก
ใส่สวยด้วย
โอ้โหนี่ตอนโดนโดนอยู่ในท่ามกลางวงล้อมของฝูงสากป๊อก
ให้ผูกเบ็ดให้เขามึงดิ เขาอยากตกแล้วอ่ะ
จัดไปดิ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ฮะ
โอ้โห
ว่าย
นี่เราก็เหนื่อยกันมาทั้งคืนกับทั้งวันเลย
ทั้งวันเลยครับหนึ่งวันหนึ่งคืน
โอ้ โหเป็นไงเหยื่อหายากมั้ย
โอ้ยากมากๆครับ
โอ้
ทอดแหได้ทีละสามตัวครับ
ทอดแหได้ทีละสามตัว
ไต่เต็มที่ทอดให้เป็นสิบครั้งครับ
เป็นสิบครั้งเราได้เหยื่อมาเท่าไหร่
ก็ได้ประมาณสามสิบตัว
สามสิบตัวด้วยแล้วรวมที่กินไปอีกด้วยหรือเปล่า
อ่า อันนี้ยังไม่รวมครับอันนี้แยกต่างหากครับวาซาบิต่างหากครับไม่รวม
เออยังว่าทริปนี้เรามีปอบมาด้วย
ไม่ใช่ใช่ครับผมอ่า
นะฮะโอ้โหแต่ก็ปลากลางคืนนี่เราโดนฉวยไปสองครั้ง
ใช่ครับ
เอ่อหลุดไปครั้งหนึ่งขาดไปครั้งหนึ่ง แล้วเช้ามาเราได้ปลาอะไรผมเล่าให้เพื่อนฟัง
เช้ามาครับ ก็มีนะครับหน้าดินก็มีปลากองเล็กๆน้อยๆครับพวกเหลืองลีซีนะครับสลิดหิน
โอ้โห
สักป๊อกนะครับของโปรดของเรา
เฮ้ยนั่นไม่ใช่ปลาเกมเราได้
เออไม่ใช่เหรอ
ปลาที่เป็นแผ่นๆไงอ่า
อ๋อนะครับอันนั้นโฉมงามมาลามแท้นะครับแต่เป็นงอกโฉมนะครับยังยังไม่ใหญ่มาก
โฉมงามมาหลับแท้เป็น เบบี้โฉม
อ่าใช่ครับเป็นปีโฉมแต่ก็โอเคครับ
<laughs>
เพราะว่าเหยื่อเราก็ไม่มีนะครับแล้วก็
เราเดี๋ยว
ครับผม
เหยื่อไม่มีแต่เราได้ปลาที่มันเป็นหน้าเป็นตา
อ่าใช่ครับผม
เขาเรียกอะไรนะ
สากป๊อก
สากป๊อก
ครับผมไซส์สวยครับ
แล้วไอ้ครกป๊อกเป็นแบบไหนไม่รู้
โคกป๊อกก็จะใหญ่กว่าสากป๊อกนิดนึง
นะครับแหมก็สนุกสนานนะครับกับการเดินทางนะครับมาค้นหาความสุขกับแก๊งแถวลูกปูทีม
ครับผม
นะฮะ thai-angler ดอท ที วี นะครับคราวหน้าจะพาท่านผู้ชมนะครับไปทัวร์ที่ไหนกับใครนะครับอย่าลืมติดตามชมได้ใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท thai-angler ดอท ที วี ทีวีของนักตกปลาไทยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเก๋าลูกปูเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ครับผม
พบคราวหน้านะครับโอกาสโอกาสหน้าพบกันคราวหน้า ครับและคราวหน้านะครับ thai-angler ดอท ที วี นะครับจะพาท่านผู้ชม ไปที่ไหนอย่าลืมติดตามนะครับใน ดับเบิลยู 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 ดอท thai-angler ดอท ที วี ทีวีของนักตกปลาไทยนะครับ
ครับลงนานแน่นอนครับ
ครับผม
นารังการันตีครับหลังฟุตฟิตของเรานะครับ
ครับ
นี่ครับ